คนนี้เป็นอดีตเอกอัครราชทูตที่กรุงบัวโนสไอเรส ที่กรุงบัวโนสไอเรสที่ประเทศอาร์เจนตินา อาร์เจนตินาก็เป็นประเทศหนึ่งที่แทบจะล้มละลาย ท่านทูตท่านนี้ชื่อท่านทูตนฤทธิ์ นฤทธิ์โรจน์เฟื่องระบินเอกอัครราชทูตณกรุงบัวโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินา ผมอยากให้ฟัง ฟังจากสิ่งที่ท่านเตือนคนไทยไว้ ท่านเขียนไว้เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านมาแค่ปีเดียว เพราะท่านเห็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น และผ่านประสบการณ์ต่างๆมาทั่วโลก เหมือนกับเราเมื่อโตขึ้นมาระดับหนึ่ง ความคิดอ่านก็จะแตกต่างจากเมื่อตอนเด็กๆ ความรู้สึก รับผิดชอบชั่วดี มันก็มีมากขึ้นเพราะเราเห็นโลกมาเยอะ อันนี้เป็นบทสรุปในใจ ว่าอะไรเป็นอะไร เมื่อคนไทยต้องการพรรคการเมืองที่มีอะไรใหม่ๆนะจะเปลี่ยนแปลงทางการการบ้านการเมืองคนก็เฮโลไปเลือกอย่างกับพรรคก้าวไกล ต้องการให้เขาเป็นรัฐบาล เอาละก็ยินดีด้วย และปล่อยให้ระบบมันเดินไปแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปมันก็ค่อยๆซึมเข้ามาซึมเข้ามาคือการอะไรครับคือการล่าอาณานิคมแบบใหม่ของสหรัฐอเมริกาและประเทศตะวันตก นั่นก็คือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นเท่านั้นของการล่มสลายของประเทศไทย พรรคก้าวไกลได้อะไร ได้เงิน ได้อำนาจ ได้เงินได้อำนาจโดยไม่คำนึงถึงวิธีการถูกผิดชั่วดีอะไรฉันไม่รู้ พรรคก้าวไกลเป็นพรรคหนึ่งที่ได้กองทุนจากสหรัฐอเมริกาโดยผ่านองค์กรผ่านมูลนิธิลับๆหลายองค์กรในการขับเคลื่อนทางการเมืองเพื่อเปิดช่องให้สหรัฐอเมริกาสามารถแทรกแซงทางการไทยได้ พี่น้องสังเกตดูให้ดีสังเกตจากอะไรสังเกตจากกลุ่ม เอ็น จี โอ องค์กร ซึ่งเป็นองค์กรที่นอกเหนือ รัฐบาลเขาเรียก เอ็น จี โอ Non Government Organization คือมันเข้ามาสนับสนุนการล้มล้างสถาบัน นี่คนพูดคืออดีตเอกอัครราชทูตนฤทธิ์โรจน์เฟื่องระบินนะครับ เอ็น จี โอ มันเข้ามาสนับสนุนการล้มล้างสถาบันกลุ่มสิทธิมนุษยชนต่างๆรวมถึงการนำทูตสหรัฐและประเทศตะวันตกเข้ามา เข้ามาประชุมบ้างมาสัมมนาบ้างมาการเคลื่อนไหวทางการเมืองบ้างนี่คือการล่าอาณานิคมแบบใหม่ที่คนสมัยนี้ไม่ค่อยรู้คนสมัยนี้ไม่ค่อยคำนึงถึงว่านี่คือการล่าอาณานิคมของพวกมัน อเมริกามันต้องการทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ของประเทศไทย ต้องการนำประเทศไทยมาตั้งฐานทัพ เพื่องัดอำนาจกับประเทศจีน ซึ่งทางสหรัฐอเมริกาพยายามจะเข้ามาตั้งหลายครั้งแล้ว นะแต่ทางประเทศไทยทหารไทยเขาไม่ยอมไง ทหารไทยเขาไม่ยอม ยอมอย่างเดียวคือเข้ามาฝึกฝึกรบมาซ้อมรบ คนจนของอเมริกาเวลานี้มีสี่สี่ห้าสิบล้านคน เท่ากับประชากรหนึ่งประเทศแต่เศรษฐีระดับต้นๆของอเมริกา ซึ่งเป็นระดับโลก ก็อยู่ในอเมริกา มันยิ่งเป็นการบอกอะไรครับพี่น้องทั้งหลายมันเป็นการบอกว่าทุนการเงิน มันสร้างการกระจุกตัว มันสร้างการกระจุกตัวไว้ที่คนจำนวนหนึ่ง นี่ก็คือความเหลื่อมล้ำจากระบบ เสรีนิยมและทุนนิยม ซึ่งจริงๆมันก็ไม่เคยมีอยู่จริงนะไอ้ทุนสังคมเนี่ยไอ้ทุนเสรีนิยมหรือทุนนิยมเนี่ย นะแต่ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นเชื่อว่ามันไม่มีทางที่จะเลี่ยง สหรัฐเนี่ยอยู่ได้ด้วยอะไรครับ หลายท่านรู้ว่ามันอยู่ได้ด้วยอาวุธ แต่ถ้าไม่มีสงครามมันก็ขายอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ออก อวกาศก็เหมือนกัน หรือถ้าสหรัฐอเมริกาต้องการนำอาหารเป็นตัวจูงเศรษฐกิจของตัวเอง พื้นที่ผลิตอาหารไม่พอครับ เมื่อมันไม่พอมันก็ต้องขยายดินแดนสิประเทศไหนอุดมสมบูรณ์มันก็จะมาเอามันล่าอาณานิคมไง ฉะนั้นสหรัฐเองต้องการให้เกิดสงครามในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อที่จะได้ขายอาวุธเพื่อที่จะคานอำนาจกับจีนซึ่งณวันนี้ มันเริ่มต้นแล้วที่ฟิลิปปินส์เริ่มต้นแล้วที่เกาหลีใต้ซึ่งประเทศเหล่านี้มีโอกาสเกิดสงครามกับจีน และรัสเซีย ซึ่งในอนาคต ถ้าหากยังทำกันแบบนี้ เราคงได้เห็นสงครามไทยจีนก็เหมือนกัน ไทยก็เหมือนกันอยู่ในชัยภูมิที่ดีมีทางออกทะเลมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ต่างชาติยกย่องว่าเป็นครัวของโลกจึงเป็นเป้าหมายสำคัญของไอ้กันของสหรัฐอเมริกาและของชาติตะวันตกและสิ่งที่ยากที่สุดพี่น้องทั้งหลายครับคือการเข้ามาแทรกแซงประเทศไทย ที่มีความมั่นคงทางวิถีชีวิตและความภักดีในสถาบันองค์พระมหากษัตริย์ที่พระองค์ท่านได้คานอำนาจและเป็นเสาหลักของประเทศไทยอยู่ทุกวันนี้ ฉะนั้นไอ้งานนี้ถ้าเราจะพูดกันตรงๆก็เป็นงานยากของสหรัฐอเมริกา เป็นงานยากของสหรัฐอเมริกาที่จะต้องลดบทบาทของสถาบันหลักเหล่านี้ให้มันอ่อนแอลง จนถือเป็นสัญลักษณ์เพื่อที่จะเข้ามายึดครองได้โดยง่าย ฉะนั้นไม่แปลกอะไรครับ ที่พรรคก้าวไกลจะขอยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วเข้ามาตั้งรัฐบาลแต่ประธานรัฐสภาตอนนั้นคือนายชวนหลีกภัยบอกว่าเสนอเป็นญัตติมาอภิปรายไม่ได้เพราะมันผิดรัฐธรรมนูญ ฉะนั้นสิ่งที่ชาติตะวันตกและอเมริกาได้ทำมาอย่างต่อเนื่องมากกว่าหกสิบปีมันสร้างอะไรครับมันสร้างซอฟต์พาวเวอร์ มันสร้างซอฟต์พาวเวอร์แบบซึมลึกเข้ามาในรูปแบบต่างๆในรูปแบบการศึกษาที่ทันสมัยในรูปแบบของหนังของภาพยนตร์เป็นการให้ทุนนักเรียนที่ไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วก็ล้างสมองให้คนของเราเนี่ยเสพติดกับคำว่าประชาธิปไตยประชาธิปไตยประชาธิปไตยมันเด็กๆท่องท่องคำว่าประชาธิปไตยเว้ยบอกเฮ้ยมันทันสมัยมันศรีวิไลนะมันเป็นเสรีนิยม นะมันเป็นเสรีนิยม มันพยายามผลักดันให้คนกลุ่มนี้กลับมาเป็นผู้บริหารประเทศเหมือนกับอยากจะผลักดันพรรคก้าวไกลผลักผลักดันพิธาเป็นนายกผลักดันธนาธรเป็นนายกแล้วเขาบอกว่าถ้าไอ้พรรคนี้เป็นนายกมันจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทย แต่ไอ้พรรคนี้มันไม่ได้สนใจรากเหง้า มันไม่ได้สนใจรากเหง้าความเป็นมาของประเทศชาติบ้านเรา คือ